ฉลองพระองค์ผ้าไหมพื้นเรียบ พระภูษาผ้าไหมแพรวาลาย ใบบุญอุ้มจันกิ่ง แมงกะเบ้อ หรือผีเสื้อ ขั้นดอกลายดอกอ้อมดอกผักแว่น พระกระเป๋าผ้าไหมแพรวา ย้อนถิ่นลาวคลั่งเมืองสุพรรณ ลาวคลั่งและชาวผู้ไทยจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ พบว่าบรรพบุรุษได้อพยพในห้วงเวลาใกล้เคียงกัน เข้ามายังประเทศไทยด้วยเหตุผลทางการเมือง และเป็นเชลยศึกยามสงคราม อาศัยอยู่บริเวณภาคกลางของประเทศไทย เมื่อสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทำการปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์ ซึ่งพระองค์ท่านได้รวบรวมอาณาจักรเวียงจันทน์และอาณาจักรหลวงพระบางเข้าด้วยกัน กลับประเทศสยาม การครั้งนั้นได้กวาดต้อนชาวลาวกลุ่มต่างๆ เข้ามาอยู่ตามหัวเมืองใกล้ๆ เพื่อเสริมกำลังแก่พระนคร และโปรดเกล้าให้คนกลุ่มนี้อาศัยกระจายอยู่ในพื้นที่หลายๆแห่ง เช่น จังหวัดลพบุรี อำเภอพนัสนิคม อำเภอนครชัยศรี จังหวัดชัยนาท และจังหวัดสุพรรณบุรี และได้นำเทคนิคการทอผ้า เป็นเทคนิคเดียวกันกับผ้าแพรวาได้อย่างงดงาม แพรวา หรือผ้าไหมแพรวา ถือเป็นผ้าทอมือที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย หรือภูไทย ซึ่งเป็นกลุ่มชนหนึ่งที่มีถิ่นกำเนิดในบริเวณแคว้น12จุไทย แล้วอพยพเคลื่อนย้ายผ่านเวียดนาม ลาว แล้วข้ามฝั่งแม่น้ำโขง การอพยพของชาวภูไทยเข้าสู่ประเทศไทย มี3ช่วงด้วยกันคือ สมัยธนบุรี สมัยรัชกาลที่1 และสมัยรัชกาลที่3 เข้ามาตั้งถิ่นฐานอยู่แถบเทือกเขาภูพาน ทางภาคอีสาน ส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร ผ้าแพรวา มีความหมายรวมกันคือ ผ้าทอเป็นผืนที่มีขนาดความยาว1 วา หรือ1ช่วงแขน ใช้คลุมไหล่หรือห่มสบายเฉียง หรือเรียกว่าผ้าเบี่ยงของชาวผู้ไทย ซึ่งใช้ในโอกาสที่มีเทศกาลบุญประเพณี หรืองานสำคัญอื่นๆ โดยประเพณีทางวัฒนธรรมของหญิงสาวชาวภูไทย จะต้องยึดถือปฏิบัติคือ ต้องตัดผ้าทอ3อย่างคือ เสื้อดำ ตำแพร ซิ่นไหม สิ่งที่สร้างความปลื้มปีติแก่ชาวบ้านโพนคือ ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากโครงการศูนย์ศิลปาชีพพิเศษของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งเสด็จเยี่ยมประสบนิกรชาวอำเภอคำม่วง เมื่อปีพุทธศักราช 2520 ทอดพระเนตรเห็นชาวภูไทยบ้านโพน แต่งตัวโดยใช้ผ้าแพรวาห่มตามแบบสไบเฉียง หรือเรียกว่าผ้าเบี่ยง ทรงสนพระทัยมาก จึงโปรดให้มีการสนับสนุนการทำผ้าแพรวา และได้มีพระราชดำริให้ขยายหน้าผ้าให้กว้างขึ้น เพื่อที่จะได้นำไปใช้เป็นผ้าผืนสำหรับตัดเสื้อผ้าแบบอื่นได้ ทั้งยังมีการพัฒนาลวดลายรูปแบบให้ทันสมัยและเหมาะสมตามความต้องการของตลาด ความวิจิตรของลวดลายกว่าผ้าไหมลายอื่นๆ จนได้ชื่อว่าแพรวาราชินีแห่งผ้าไหม นั้นเกิดจากที่ผ้าไหมแพรวา มีลวดลายต่างกันถึง 60 ลาย อาทิ แพรวาลายเกาะ แพรวาลายหลวง นอกจากลายผ้าแล้ว ผู้ที่ชื่นชอบผ้าแพรวาก็ยังเลือกลาย ขนาดและแบบตามที่ชื่นชอบได้อีก อาทิ ผ้าสบาย10 ลาย ผ้าสบายเล็ก ผ้าพันคอ ผ้าแพรวา3สี รวมทั้งผ้าปูกลางโต๊ะ ผ้ารองจาน ซึ่งเป็นการพัฒนามาจากผ้าแพรมน ที่เป็นผ้าพันผม เมื่อแต่งกายตามแบบบ้านโพนเต็มชุดนั่นเอง ลวดลายของผ้าแพรวาจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับลายขีดของอีสาน แต่จะแตกต่างกันอยู่บ้าง ตรงความหลากหลายของสีสันในแต่ละลวดลาย แต่จะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่เหมือนกันคือ ลายหลักมักเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานของลายผ้า ขอขอบคุณข้อมูลจาก วีเลิฟ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่รับชมคลิป เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะคะวันที่ 20 มีนาคม วันเสาร์นี้ พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีเสด็จจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ